สวัสดีครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนเนาะครับ ทั้งสถานการณ์โควิดทั้ง เตรียมเปิด โรงเรียนเนาะครับ ช่วงนี้ ก็ได้ไป เตรียมความพร้อมในการเปิดโรงเรียนเนาะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายบ่ค่อยได้เฮ็ด ถ่ายกิจกรรมเลี้ยงงัวปานใดเนาะครับ ช่วงนี้ นี่ก็เลยพามาเบิ่งเนาะครับ อันนี้ เฟียงเฮานะครับ เฟียงเฮานี่เบิดแล้วเด้อครับนี่ ยามมื้อแลงก็เอาไปให้กินในคอกเนาะครับเนี่ย แล้วก็ใกล้เกี่ยวข้าวแล้วครับ คาดว่าสิบ่เกิน อีก2อาทิตย์ครับ มื้อนี้วันที่ 6นะครับวันเสาร์ที่6นะครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่6พฤศจิกายน2564นะครับ ฟางก็หมดแล้วนะครับคาดว่าบ่เกิน2อาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวข้าวนะครับ เอามาเบิ่ง บรรยากาศช่วงนี้นะครับ หญ้า แพงโกลาก็ตัดออกให้งัวกินเบิดแล้วนะครับ แล้วก็หญ้าเนเปียเพิ่นก็ พี่อยู่ในบ้านเพิ่นก็มาตัดให้แล้วนะครับตัดออกเบิดแล้วนะครับ ช่วงนี้บ่แน่ใจว่าสนามงัว เริ่มได้เปิดกันไปเนาะครับผมก็ บ่ค่อยได้ติดตามปานใดนะครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ติดตามอิหยังปานใด ส่วนหญ้าบางนี้บอกเพิ่นมาเกี่ยวเอาอยู่ครับเพิ่นก็ บ่ได้มาเนาะครับเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวก็ ผู้ได้เกี่ยวข้าวก็สิเริ่มได้เกี่ยวแล้วครับอาทิตย์หน้าก็สิเริ่มทยอยกันเกี่ยวแล้วนะครับก็สิมีหม่องปล่อยงัวกันแล้วนะครับ ตะกี้หม่องนั้นเป็นป่า หญ้าเนเปียเนาะครับ เพิ่นมาตัดออกให้แล้วก็ แปลนดีอยู่ครับบ่มีหยังเนาะครับข้างในปลูกต้นไม้ก็บ่งามเนาะครับเพราะว่าหญ้าเนเปียมันก็งำขึ้นเบิดเนาะครับ มีกกบกม่วงกกบกพร้าวอิหยังก็ตายเบิดเนาะครับหญ้าเนเปียงำเนาะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งแปลงหญ้าแพงโกลาของเขานะครับก็ยังอยู่ซ้ำเก่านะครับยัง อยู่ซ้ำเก่า3ไร่คือเก่า3ไร่1งานนะครับบ่ทันได้ปลูกเครื่องปลูกหยังนะครับ ใส่ซ้ำเก่าไปซะก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็มีโครงการ ที่ว่าสิปลูกเพิ่ม หลังนานะครับก็คือสิบ่ทันได้เฮ็ดง่ายนะครับอาจจะเป็นยกยอดไปปีหน้าอีกคือเก่าล่ะครับ แล้วก็ เสาหัวนะครับหาเสามาล้อมอีกนะครับ ก็สิเป็นปีหน้าอีกคือเก่าครับ หาเงินทุนอีกก่อนครับ ลงทุนไปหลายแล้วยังบ่ทันได้คืนนะครับงัวก็บ่ทันได้ขายนะครับ <laughs> ปัญหาอยู่คืองัวบ่ทันได้ขายเนาะ นี่นะครับหญ้าเขาก็เหลืออีกแปลงหนึ่งข้างในนะครับพี่ชายบ่ทันได้ตัด ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกมาเบิ่งซอยพี่ชายเนาะครับแปลงหญ้าเฮา ยากหลายอย่างคือกันเนาะครับ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ตัดออกแล้วนะครับตัดแล้วก็เริ่ม เข้าหน้าหนาวเริ่มมีหยังแล้วก็บ่หนาวแล้วครับหมายถึงว่าเบิดฝนแล้วนะครับ เบิดฝนแล้ว คิดว่าปีหน้าก็สิโอเคแล้วครับเพราะว่าปีนี้เฮาเพิ่งปลูกเพิ่มไปได้ ประมาณเกือบ3งานเนาะครับปีนี้เฮาปลูกเพิ่มเกือบ3งาน มันก็เลยเป็นแบบอันนี้อยู่ เป็นแบบเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ยังบ่ทันงามปานใดเนาะครับปลูกเพิ่ม3งานยังบ่ทันงามปานใด ครับ แล้วก็เสานะครับเสา กับปีนี้ก็ต้องได้หาเสามาเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันมีงัวตัวหนึ่งที่มันดื้อนะครับมันโดดเขานะครับ มันโดด เขาได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า <coughs> ขอโทษครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิขายออกเนาะครับ <coughs> ตั้งท้องไว้สุดโตแล้วนะครับก็สิมีการแบ่งจำหน่ายออกด้วยนะครับเพราะว่างัวมันหลาย เฮาเลี้ยงบ่ไหวเนาะครับเฮาบ่สามารถสิเลี้ยงได้ เบิดสุดโตเพราะเฮาเลี้ยงบ่ไหวเนาะครับ เลี้ยงบ่ไหวในที่นี้คือว่าเบิ่งตามหญ้าเฮาแล้วมันบ่พอนะครับ เบิ่งตาม อันนี้เขาแล้วหญ้าเฮามันบ่พอสำหรับงัวหลายโตเนาะครับ คันจะให้พอก็คือปลูกเพิ่มเนาะครับหญ้า มีส่ำนั้นเนาะครับ นี่นะครับแปลงหญ้าเฮา บ่ได้มาถ่ายเบิ่งหลายช่วงเมื่อกี้ฝนเล็งเนาะครับโอ้เกิดสิเทิงน้ำท่วมครับ อยู่หม่องแปลงหญ้าผมบ่ท่วมเนาะครับแต่ว่าท่วมหม่องผมไปเฮ็ดงานเนาะครับทางอำเภอคอนสวรรค์นะครับท่วมโอ้ท่วมคักอีหลีครับมันติดแม่น้ำซีครับถนนขาดผมก็ไปบ่ได้เนาะครับไปเฮ็ดงานโรงเรียนนี่ยังบ่ได้เนาะครับ ช่วงนึงครับอันนี้ก็ น้ำเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ ที่ผม เอาลงในเพจผมนะครับถ่ายลงในเพจอันนี้ก็พามาเบิ่งช่วงนี้ช่วงฝนหึมๆบ่หันคักๆกับน้ำกับขังนะครับแปลงหญ้าเฮา นี่ครับเบิ่งร่องรอยครับร่องรอยน้ำเนาะครับ ขาดเป็นแบบเป็นคล้ายๆเป็นโศกเลยเนาะครับน้ำ ขาดลงมานี่เนาะครับ อันนี้แปลง1ไร่เขาเป็นเห็ดปล่อยแปลงเลยเด้อครับเนี่ย เป็นแปลงแพงโกลาของเขานี่ครับยังมาแรงเขาจะปล่อยลงนี่ครับ ปล่อยงัวลงลุยเลยครับนี่ ไร่แปลงนี้เขาบ่ได้ตัดเนาะครับเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่หม่องนี้แหละครับนี่คือว่าเขาบ่ได้ตัดไร่หนึ่งจังซี่มันก็เหลือแค่อยู่2ไร่เหลือตัดอยู่2ไร่มันก็บ่พอเนาะครับ มันเหลือตัดอยู่2ไร่มันก็บ่พองัว ก็ได้หญ้าอื่นเสริมเนาะครับ นี่บรรยากาศช่วงประมาณ8 โมงนะครับ แดดเปรี้ยงๆแล้วนะครับเนี่ย ถ่ายเบิ่งบรรยากาศบ่ได้เห็นโดนนะครับออกมา ก็ออกมาซุมื้อแหละครับแต่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะครับ นี่แปลงแทะเล็มนะครับ 1 ไร่ ปล่อยยามมื้อแลงนะครับ มันบ่ได้ตัดมันก็เลยปริมาณบ่ค่อยได้ปานใดเนาะครับ คันเฮาเฮ็ดแบบระบบตัดเนี่ยมันค่อยสิได้ดีกว่าปล่อยแทะเล็มเนาะครับ ปล่อยแทะเล็มมันก็ย่างเหยียบย่างย่ำไปเบิดเนาะครับ ต้องเฮ็ดแบบตัดคือจั่งแปลงนี้ครับนี่ แปลงนี้สิอยู่ประมาณไร่ครึ่งครับนี่ ไร่ครึ่งก็ถือว่าได้หลายครับ ได้หลายมื้อเนาะครับ 2 อาทิตย์กว่าเกือบ 3 อาทิตย์พู้นแหล้วครับนี่ ตัดให้งัวกินเนาะครับ แต่ว่าก็ต้องยาวแบบหญ้ายาวอีหลีเนาะครับ หญ้าสั้นก็บ่ได้เนาะครับ บรรยากาศเนาะครับ บ่ทันได้ปล่อยงัวเลยครับเนี่ย ปล่อยงัวสายเนาะครับ ช่วงนี้ พี่ชายลาวสิไปตัดหญ้าไว้ก่อนเนาะครับ แล้วก็ยามนั้นเขาปล่อยงัวลงมา อยู่ทางพุ้นเป็นเขานะครับเนี่ย หลังฮั้วไปเนี่ยเป็นเขานะครับ ปีนี้ก็บ่ดีนะครับ เขาบ่ค่อยดีปานใด เพราะว่ามันแล้งแต่ต้นปีนะครับ บัดทีนี้เฮาก็เลยว่าสิ มืดไปจังเนาะ เฮาก็เลยว่าสิปลูกหญ้านะครับ แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดบุครับ มัน 7 ไร่ 7 ไร่มันคือสิหลายแท้ซั่นเด้ หลายในที่นี้บ่แม่นว่าหลายหญ้าเด้ครับ หลายขี้คร้านปลูกนะครับ ต้องหาคนงานมาปลูกอีก ซึ่งเฮาก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าปลูกจั่งใดเนาะครับ เฮาก็ต้องได้มาควบคุมอีก ก็เลยต้องเบิ่งๆ ก่อนนะครับ ว่าปีหน้าสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะครับ เพราะว่าสิเฮ็ดถนนลงไปในไฮ่นาอยู่เนาะครับ เพราะว่าสิเอารถเอาหยังลงไปได้จั่งซี้นะครับ สะดวกต่อการแบบ ข้าไปหว่านข้าวหว่านปุ๋ย หรือว่าไปตัดหญ้านำคันแทจั่งซี้เนาะครับ สิได้ลงไปได้ง่ายเนาะครับเนี่ย สิเฮ็ดไปนี่นะครับ บ่ได้เข้าไปข้างในให้เบิ่งเนาะครับ งัวก็เหลือส่ำเก่านะครับ แต่ว่าอาจสิบ่อ้วนคือเก่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงใหม่เนาะครับ งัวผม คอกฟางก็ คอกให้หญ้าพี่ชายก็ว่าสิขยับออกไปอยู่ข้างคอกฟางพุ้นเนาะครับ เอานี่ออกเนาะครับ ตอนนี้คือปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงใหม่เนาะครับ บ่ได้เสริมหัวอาหาร บ่ได้เสริมอันนี้แล้วนะครับ เฮาสิกลับมาสู่ทางแบบ ครับ เฮาสิกลับมาสู่แบบทางแบบเลี้ยงหญ้านะครับ เลี้ยงหญ้า เลี้ยงเฮ็ดหญ้าให้พอนะครับ สิบ่ได้เสริมหัวอาหารคือเก่าแล้วครับ เพราะว่างัวเฮามันบ่แม่นงัวงามเนาะครับ ลงทุนไปแล้วเฮาเบิ่งแล้วมันบ่คุ้มเนาะครับ บ่คุ้มสำหรับที่เฮาเฮ็ดเนาะครับ โอ้ วันนี้เพิ่นก็มาโฆษณาหาเสียงนายก อบต. นะครับ